สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณฐิตา
สวัสดีค่ะ
วงศ์พุฒหนึ่งสามหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิประภาจารสาทนหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอ AEC ประชาคมอาเซียน และธุรกิจระหว่างประเทศไทยค่ะ AEC หรือ ASEAN Economic Community นะคะ ความหมายของประชาคมอาเซียนนะคะ ประชาคมอาเซียนคือการรวมตัวของประเทศในภูมิภาคเอเชียค่ะ ตะวันออกเฉียงใต้จำนวน สิบ ประเทศดังนี้ค่ะ ไทย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และบรูไนค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศค่ะ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะ และร่วมกันพัฒนาในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมวัฒนธรรมค่ะ ความสำคัญของประชาคมอาเซียนนะคะ หนึ่ง เป็นตลาดและฐานการผลิตร่วมกันค่ะ สอง นะคะ เพื่อให้มีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการแรงงานฝีมือ เงินทุน และการลงทุนได้อย่างเสรีค่ะ สาม ค่ะ เพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจค่ะ สี่ ค่ะ การแข่งขันด้านนโยบายภาษี โครงสร้างพื้นฐานทรัพย์สินทางปัญญา ห้า ลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาร่วมกันค่ะ หก ส่งเสริมประเทศสมาชิกที่มีการพัฒนาน้อยค่ะ เช่น ซี แอล เอ็ม วี ค่ะ กัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนามค่ะ เจ็ด ค่ะ เชื่อมโยงเศรษฐกิจกับโลกค่ะ แปด ค่ะ การทำข้อตกลงเสรีทางการค้านะคะ กับประเทศนอกอาเซียนค่ะ เช่น เอฟ ที ซี แล้วก็อาเซียนค่ะ เก้า ค่ะ สร้างความมั่นคงทางการเมืองและสังคมค่ะ สิบ ผ่านความร่วมมือไม่แทรกแซงกันค่ะ การแก้ไขข้อขัดแย้งโดยสันติ และส่งเสริมสิทธิมนุษยชนค่ะ เหตุผลที่มีการรวมตัวกันนะคะ การรวมตัวกันในประชาคมอาเซียนค่ะ เกิดจากความจำเป็นในการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม เพื่อให้ประเทศสมาชิกนะคะ สามารถเพิ่มอำนาจต่อรองได้ค่ะ แข่งขันได้ในระดับโลกค่ะ และลดความเหลื่อมล้ำระหว่างกันค่ะ การรวมกลุ่มยังช่วยสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆค่ะ เช่น การค้า การศึกษา ความมั่นคง และสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อความมั่นคงนะคะ มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ ของภูมิภาคอาเซียนในระยะยาวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานค่ะของประชาคมอาเซียนนะคะ และเจาะลึกประเทศไทยค่ะ สภาพภูมิประเทศของประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยค่ะ ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีภูมิประเทศที่หลากหลายค่ะ ได้แก่พื้นที่ราบอุดมสมบูรณ์ทางภาคกลาง เหมาะแก่การเกษตรค่ะ โดยเฉพาะการปลูกข้าวนะคะ ภาคเหนือเป็นภูเขาสูงค่ะ ที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลากหลายสายค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นที่ราบสูงโคราชค่ะ ที่มีลักษณะแห้งแล้งค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ เป็นคาบสมุทรที่มีทั้งภูเขา ป่าไม้ และชายฝั่งทะเลยาวค่ะ ต่อมานะคะสภาพภูมิอากาศค่ะประเทศไทยนะคะมีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อนค่ะแบ่งสามฤดูหลักนะคะได้แก่ฤดูร้อนมีนาถึงพฤษภาคมค่ะ ฤดูฝนนะคะช่วงเดือนมิถุนาถึงตุลาคมค่ะและฤดูหนาวค่ะช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ค่ะโดยฤดูฝนนะคะจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะส่วนฤดูหนาวนะคะจะได้รับลมหนาวจากจีนตอนใต้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการใช้ภาษาค่ะ ประเทศไทยนะคะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการค่ะ และมีอักษรไทยเป็นของตัวเองค่ะ ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยพ่อขุนรามคำแหงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีภาษาถิ่นและภาษาชนกลุ่มน้อยอีก หกสิบ กลุ่มค่ะ เช่น ภาษาอีสาน คำเมือง กะเหรี่ยง และมาลายูค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประชากรค่ะ ประเทศไทยนะคะมีประชากร หกสิบหก ล้านคนค่ะ โดยมีจำนวนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเล็กน้อย ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเป็นประเทศอันดับที่ สาม ในเอเชียที่เข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่งส่งผลต่อการวางแผนด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคตค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นระบอบการปกครองค่ะ ประเทศไทยนะคะมีระบบประชาธิปไตยค่ะภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ มีพระมหากษัตริย์นะคะประมุขของประเทศไทย มีนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลค่ะ การบริหารงานนะคะแบ่งออกเป็นสามอำนาจหลักค่ะ ได้แก่อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการค่ะ ซึ่งทำหน้าที่นะคะตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะสกุลเงินของประเทศไทยนะคะประเทศไทยนะคะใช้สกุลเงินบาทค่ะและรหัสสากลคือ ที เอช บี ค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลนโยบายการเงิน แล้วก็การผลิตธนบัตร และยังมีการดูแลเสถียรภาพของระบบการเงินในประเทศด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเวลามาตรฐานของประเทศไทยค่ะประเทศไทยนะคะใช้เวลามาตรฐาน ที เอช เอ นะคะ โดยมีการปรับเวลานะคะแบบฤดูร้อนเวลานี้นะคะก็คือใช้ทั้งปีเลยค่ะเหมือนกันทั่วประเทศเลยนะคะ ค่ะข้อมูลด้านเศรษฐกิจการค้าของประเทศไทยนะคะมีดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือภาวะเศรษฐกิจนะคะ ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศหลักนะคะที่ผลักดันให้เกิดประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC นะคะโดยเฉพาะในมิติของการค้าการลงทุนและการเปิดเสรีแรงงานค่ะ ประเทศไทยนะคะมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่หลากหลายค่ะได้แก่ภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคบริการแล้วก็ภาคท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะภาคเกษตรและอุตสาหกรรมการแปรรูปนะคะเช่นอาหารแปรรูปยางพาราแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานของอาเซียนอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องชี้วัดทางเศรษฐกิจค่ะ ไทยนะคะอยู่ในกลุ่มสมาชิกเดิม หก ประเทศค่ะ ที่เร่งลดภาษีสินค้าใน สิบเอ็ด สาขาหลัก ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ มีความพร้อมในภาคบริการเช่น การท่องเที่ยวสุขภาพแล้วก็ e อาเซียนค่ะ ซึ่งไทยถือว่าโดดเด่น ไทยนะคะส่งเสริม เอส เอ็ม อี เอส ให้แข่งขันในตลาดอาเซียนได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากนโยบาย เอ อี ซี ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นนโยบายการค้าต่างประเทศค่ะ ประเทศไทยนะคะเป็นแกนนำสำคัญนะคะในการจัดทำ เอ เอฟ ที เอ นะคะ ซึ่งเป็นการลดภาษีสินค้าระหว่างกันในอาเซียน ประเทศไทยนะคะมีบทบาทในการเปิดเสรีการค้าบริการ และก็การลงทุนในภูมิภาคค่ะ และประเทศไทยนะคะก็สนับสนุนการเจรจา เอฟ ที เอ กับประเทศนอกภูมิภาคด้วยค่ะ ต่อไปค่ะก็คือจะเป็นการค้าระหว่างประเทศนะคะ ประเทศไทยนะคะได้รับประโยชน์จากการร่วมลงทุนภายใต้ เอ เอฟ ที เอ นะคะ โดยเฉพาะในภาคเกษตรและอุตสาหกรรมค่ะ เช่น รถยนต์และอาหารแปรรูปค่ะ ระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทยนะคะ เชื่อมโยงกับเครือข่ายทางหลวงของอาเซียน และความตกลงขนส่งสินค้าผ่านแดน ซึ่งช่วยให้ไทยนะคะเป็นศูนย์กลางการขนส่งค่ะ ค่ะ สินค้าส่งออกของไทยนะคะ ก็คือจะมีเป็นข้าวหรือผลิตภัณฑ์เกษตรค่ะ ยางพาราและผลิตภัณฑ์ยาง อาหารแปรรูป ชิ้นส่วนรถยนต์และยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งทอค่ะ ส่วนสินค้านำเข้านะคะจะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สินค้าเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น เครื่องจักรกล เครื่องใช้ไฟฟ้า สอง วัตถุดิบในอุตสาหกรรม และ สาม น้ำมันดิบและพลังงานค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ พวกเรานะคะก็มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับอาเซียน ที่อาจจะทำให้พวกเรานะคะรู้จักประเทศอาเซียนมากขึ้นค่ะ รู้ไหมคะว่าอาเซียนนะคะไม่ใช่เป็นแค่การรวมตัวกันของประเทศใกล้กันเท่านั้นนะคะ แต่แต่ละประเทศนะคะในอาเซียนมีความแตกต่างกันอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา ภาษา หรือว่าระบบการปกครองนะคะ เช่น ประเทศไทยของเรานะคะ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ ขณะที่อินโดนีเซียมีประธานาธิบดี หรือประเทศบรูไนนะคะ เป็นประเทศสุลต่านค่ะ แต่ในทุกประเทศนะคะ ก็เลือกที่จะเคารพความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันด้วยหลัก ไม่แทรกแซงกิจการภายในกันค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจก็คือประชาคมอาเซียนนะคะให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะ หรือ People Centered อาเซียนค่ะ ไม่ใช่แค่ระดับผู้นำนะคะ แต่รวมถึงวัยเยาวชน นักเรียน นักศึกษา พนักงาน และประชาชนทั่วไปค่ะ จึงมีโครงการแลกเปลี่ยนค่ะ การศึกษาร่วม หรือการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ระหว่างประเทศค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะมีบทบาทในการพัฒนาร่วมกันค่ะ สุดท้ายนะคะอยากฝากไว้ว่าในอาเซียนจะมีความหลากหลายนะคะ แต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันค่ะ คือความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ การที่เราศึกษาอาเซียนนะคะ ไม่ใช่เพื่อแค่การสอบหรือคะแนนค่ะ แต่คือการเปิดโลกของเรานะคะ ให้กว้างขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เป็นพลเมืองของอาเซียนที่มีคุณภาพค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ